สวัสดีค่ะเช้าวันจันทร์อันสดใสนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมารีวิวอาชีพ <laughs> งานประจำของตัวเองนะคะ เพราะว่าหลายๆคลิปไปเราก็พูดถึงการเรียนซะเป็นส่วนใหญ่เนาะก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่างานประจำทำอะไร แล้วคิดว่าวีคนี้น่าจะมีอะไรให้ ดูว่า งานส่วนใหญ่ของเราทำอะไรนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศออฟฟิศมาก แต่ว่าอาจจะเป็นภาพบรรยากาศที่ทำงานแล้วก็ออกงานไปข้างนอกละกันเนาะก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะกับงานที่ปอทำที่ชื่อว่านักประชาสัมพันธ์ <laughs> นักประชาสัมพันธ์ทำอะไรนะคะนักประชาสัมพันธ์นั่งโต๊ะหรืออะไรหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า PR PR คืออะไรคนชงเหล้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคก็เป็นสัปดาห์ที่เราจะมาไขข้อข้องใจโอ๊ยขนาดนั้นเลย แล้วเป็นสัปดาห์ที่เราจะมาแชร์ให้ดูว่าอาชีพนักประชาสัมพันธ์ทำอะไรบ้างนะคะ
So we need more now than ever to work with other nations in a peaceful and
ดมยาเลยเหรอพี่เมเม่ พี่เมเม่ ดมยาเลยเหรอ
สำคัญเรื่องการท่องเที่ยวของเราเนี่ย
ช่างภาพท่านหนึ่ง
แต่ว่ามันไม่ใช่เป็น
วิดีโอจ้ะ
สุดท้ายนะครับที่จะสร้างแบรนด์ให้ประเทศไทยที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มีเรื่องหลายเรื่องครับที่คนไทยเราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่มัน unique แตกต่าง อย่างเช่น เรื่องค่านิยมของคนไทยที่มีความเขาเรียกว่า entrepreneurial
ช่างภาพ เข้ากับงานมากเลย งานสูงวัย <laughs> นี่มางานนอกสถานที่ <laughs> ผู้ร่วมชะตากรรม <laughs>
ของไม่ติดอยู่ใน
ไปได้ เดินไปงานข้างนอกกัน
ม.1 ยังไม่ได้เจอเลย
เฮ้ย สุขธรรมโม
ไปไหนคะวันนี้
วันนี้จะไปไหนคะ
ไปหาเมนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานกันไม่ทำค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ มือแล้วมือหนึ่ง เบนจี้ พี่เบนจี้จ๋า สวัสดีค่ะ
ต้องการซีนนี้ใช่ไหม
ไม่เรียกแล้วเดี๋ยวอาจารย์วีนกูอีก
เดี๋ยวก็กลับมาเย็น
ความแอร์ไม่เย็นนะเนาะ
ก็ติดไว้อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแล้วก็เป็นเนี่ยเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วไม่เย็นนี่กลับมาเย็นอีกแล้วไอ้นี่กลับมาไม่เย็นอีกแล้ว
ช่าง ยัง เรามันคนฮอตฮอตอะเนาะ
ไอตอนที่แก้ให้เย็นเนี่ย มันก็ปรับที่รีโมทเนี่ยไอ้น้องคนนั้น
ต้องมีพันแล้วแหละ ชีสเหรอ ใช่จ้ะ รสชาติ
สตูเวอร์อะ เราก็ดีนะ แต่เราวุ่นวาย วันนี้จะถ่าย Vlog Week Vlog Week ทุกคนจะอยู่ใน YouTube นะคะ PPA
แรงดูหน้าฉันก่อน
วันนี้ก็ไม่ได้อัดเลยเพราะว่านั่งทำงานส่วนใหญ่อยู่ที่หน้าโต๊ะนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วค่ะ <laughs> ทั้งหมดนี้ก็เป็น Vlog Week <laughs> Week Vlog นะคะ ก็เป็นโอ้โหแดด รู้เลยนะคะว่าอยู่ไทย <laughs> ร้อนมาก ก็นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ทำงานของเปานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีงานที่ทำที่ออฟฟิศ แล้วก็มีงานที่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกที <laughs> สรุปให้ฟังอีกทีว่าเปาทำงานอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็งานของเปาเป็นงานแบบไหนที่ต้องทำอะไร